สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่บางนาแทรคเตอร์ จำหน่ายรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้มีมาเสนอหนึ่งคันนะครับเดี๋ยว ชมรีวิวไปพร้อมกันนะครับทุกคนวันนี้ผมมีนำเสนอก็จะเป็นอ่าแคทเทอร์วิล่านะครับ สามหนึ่งสอง อี เก่านอกญี่ปุ่น เดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายเขาเลยนะครับตัวนี้บั้นท้ายใหญ่มากผมบอกให้บั้นท้ายเหมือนอ่าคล้ายๆจะจะคล้ายๆกับอ่าเน็กเกนบ้านเรานะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะสวยมากดูสติกเกอร์ CAT นะครับตัวนี้คือบิวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือทำ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บทุกรายละเอียดให้นะครับ ไม่มีรั่ว นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนมีกล้องหนึ่งตัวนะบั้นท้าย ตัวใหญ่ๆเลยกล้อง สวยงามมาก ตัวนี้ ราคาของเจ้าตัวก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ น้องๆรถป้ายแดงอ่ะผมบอกเลย น้องๆรถป้ายแดงเลย สายไฮดรอลิกสายทุกอย่างนะครับเนี้ยบเก็บให้เปี้ยนะครับฟิตเปี้ยเลยผมบอกให้ดู สวยงามมาก เดี๋ยวพาขึ้นไปชมเครื่องด้านบนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอ่าของ CAT นะครับ สามหนึ่งสอง อี จะเป็น CAT นะแต่ถ้าเป็นสามหนึ่ง สามหนึ่งสอง ดี หรือเปล่านะครับที่ว่ามันใช้เครื่องอ่ามิตซูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเครื่อง CAT นะเนี่ย ดูเลยครับเครื่อง CAT นะครับแห้งๆเลย ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับอ่ะเครื่องไม่มีอ่ารอยเขาเรียกอะไรรอยแกะรอยถอดประกอบนะครับก็คือ เนียนๆอ่ะทุกคนผมแนะนำเลย ใครที่สาวกของ แคทเทอร์วิล่านะครับ ดูบรรยากาศมุมสูงครับ รถขุดนำเข้าที่บางนา วิวนี้ดีเลย นะครับดู boom arm ทุกอย่างนะครับ boom arm บุ้งกีเก็บให้ หมดเลยสวยๆงามๆพิเศษหน่อยนึงนะครับ ถ้าซื้อผ่านช่องลิฟสายมัน ได้น้ำมันเต็มถังนะผมบอกให้ เดี๋ยวให้ชมความสวยงามนะครับของบุ้งกีบุ้งกีก็คือ มีเสริมไหมมีเสริมนะครับเสริมปีกข้างนะครับเสริมด้านข้างเพื่อความแข็งแรงเนาะ แล้วก็เก็บสีให้โอ้โหอย่างสวยเลยบูทสลักแน่นเปี้ยดูดิ อย่างการรถอ่า เขาเรียกอะไรรถใหม่ป้ายแดงรถไทยอ่ะ แต่ว่านี้ก็คือเป็นรถอ่าเก่านอกญี่ปุ่นนะทุกคน ส่วนข้างๆก็จะเป็นอ่าโคมัสุ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฮิตาชิแต่หลักๆเราพารีวิวอ่า เจ้าแคทเทอร์วิล่า สามหนึ่งสอง อี ช่วงล่าง เต็มผมบอกให้ นะครับล้อนำ sprocket จะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เขามีเสริมอ่าเขาเรียกอะไรปีกล้อนำด้วยนะครับ เสริมเฟรม สวยงามเลยทีเดียว ก็มีอะไรเนี่ยของแถมมีอันนี้เหรอเขาเรียกอะไร กันไม้กันดีด กระจกอ่ารองเท้ากระจกอ่าน่องอ่ะ นะครับ แล้วก็มีไอ้ที่วางรองเท้านะครับ สวยสวยสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมภายในนะ เปิดให้ดูภายในเลย คันนี้ แบต ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า ทำเพิ่งเสร็จ สวยงามมากทุกคนดู โอ้โห ไม่มีรอยเลยอ่ะ เหมือนกับรถใหม่เลย สวยงามมาก ใครได้ไปก็ใช้งานยาวๆครับ ซื้อรถที่บางนาผมบอกเลยว่า เอากลับไปไม่ต้องไปทำอะไรครับ เพราะว่าที่บางนาเขาเก็บให้เรียบร้อย ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดิน อ่า พวกจระบงจระบีเขาอัดจาก ลงซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย เอาไปปุ๊บโรงงานตักดินขายได้เลย ตัวนี้ carrier นะครับ จะมีหนึ่งตัว ส่วน roller ก็ ประมาณหกตัวครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะผมว่า ตัวนี้ขนาดอ่าน่าจะประมาณ กี่ตันเนี่ย ประมาณขนาดสิบสามตันได้ไหม สิบสาม สิบสองตันน่าจะได้ นะครับ น้ำหนักอ่า น้ำหนักอ่าไม่เกินแน่นอนถ้าใช้อ่าสิบล้อ นะครับ ลากทำงาน สบายใจเลยผมบอกเลย รถขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นรถอ่ารถใหญ่รถสองร้อย บางคนถามผมมาคอมเมนต์ผมมาบอกว่ามีสองร้อยไหมรีวิวให้ดูหน่อยนะครับ ผมอยากจะแนะนำทุกคันเลย แต่ว่านานๆทีจะเข้ามา <laughs> ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ จะเข้ามาทีหนึ่ง สวยงามมาก แนะนำเลยคันนี้ แคทนะครับ วันนี้ไม่มีโอกาสได้มาชกลมให้ดูนะ ไม่มีโอกาสได้มาวอร์มนะ เพราะว่าผมเข้ามาก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวทีมงานทางบางนาแทรคเตอร์ก็จะเลิกงานกันนะครับ เดี๋ยวจะรบกวน ฝั่งโน้นกัน สวยงามมีสปอตไลท์สองดวงนะครับ กระจก เขาเรียกกระจกมองข้างหรือมองมองข้างหลังเนี่ย ตัวนี้จะออกแนวคล้ายๆกับอ่า เขาเรียกอะไร อ่า Cat Next Gen นะ ทุกอย่างจะคล้ายๆกัน ตูดก็จะใหญ่กว่า Next Gen นิดนึงนะครับ Next Gen อ่าบ้านเรามันก็จะเป็นตูดเหมือนมดเนาะแต่ว่าไอตัวสามหนึ่งสอง อี อ่ะ ตูดเขาจะใหญ่ๆหน่อยนะครับบั้นท้ายเขาจะสวยมาก สติกเกอร์บั้นท้ายเนี่ยผมชอบมากเลย วิวก็สวยครับ ยามเย็น วันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับทุกคน ผมมาเรียวๆเลยวันนี้ ก็คือตาม เนื้อผ้านะครับ ให้ดูตามเนื้อผ้าเลย รถขุดเยอะมาก มีเป็น สองสามร้อยกว่าคันนะครับโซนนี้จะเป็นโซน CAT ส่วนโซนด้านหน้านะครับผมถ่ายไปแล้วหลายคลิปหลายหลาย อี พี แล้ว นะครับอ่ะเราตัดมาดูตัวนี้กันหน่อยครับก็คือ ตัวนี้จะเป็นอ่าสามหนึ่งสอง อี เหมือนกันแต่ว่าจะมาแบบเดิมๆนะครับแท็กก็จะเป็นแท็กใบใหญ่หน่อย ใบ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนอ่ะคือมาตรฐานของเขาส่วนอ่าคันที่บิวก็จะเป็นอ่า ประมาณ เจ็ดสิบ เซน เจ็ดสิบ เซนใช่ไหม
ใช่
คันนู้นเจ็ดสิบเซนแต่คันนี้น่าจะประมาณแปดสิบ
ไม่ไม่คันนั้นห้าสิบคันนี้
เอาคันนั้นคันนั้นห้าสิบเซนนะครับคันที่บิวเสร็จส่วนคันอ่าสภาพเดิมๆตัวนี้แปดสิบ ครับ
เจ็ดสิบลูก
อ้าวเจ็ดสิบโอ้
แต่ดูสีเดิมมาสวย
สีเดิมมาสวยนะคันนี้
ใช่ไม่ต้องทำสี
ใครชอบเดิมๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยแค่ให้เขาอ่าเช็คอ่ารั่วเช็คน้ำมันเครื่องให้ก็จบเลย ดูอ่ะ
ดูนะคะคุณผู้ชม
นี่พี่เอิร์ธมาพอดีครับ
ทำไมหมดล้านแปดห้า
ทำใหม่หมดเลยนะผมบอกเลยล้านหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
งามๆได้สภาพงามๆเลยแต่นี่คือสภาพเดิมๆนะยังไม่ได้ทำยังไม่ อ่าขันอะไรทั้งสิ้นเลย
ถูกต้องมาเดิม
มาจากอ่าท่าเรือขึ้นจากท่าเรือมาก็เดิมๆสภาพนี้เลยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้ย รถอ่า ย้อมหรือเปล่าไม่ได้ย้อมนะดูทุกคนไม่มีที่ขันเลยอาร์คไลน์นะครับสีอาร์คไลน์เนี่ยเห็นไหม อาร์คไลน์หัวน็อต อาร์คไลน์อ่าสายไฮดรอลิกพวกเนี้ย เก็บเนียบหมดเลยยังเต็มทุกอย่าง นะครับ เจอมาพอดีนะครับหลังจาก <laughs> ติดลูกค้า
ๆโอเคนี่คือสีเดิมๆอ่ะมันจะติดทนกว่าสีใหม่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ
ใช่ไหม
ทำสี ก็ถ้าเป็นสีเดิมราคาก็ลดได้อีก
อืมถ้าเป็นสีนี้เลย
ใช่
แบบว่าแต่ให้เราเก็บอ่า
ใช่
อย่างอื่นให้แต่ไม่ต้องเก็บสีราคาก็จะลดได้เยอะ
ลดได้ห้าหมื่น
ลดได้ห้าหมื่นก็จะเหลือหนึ่งล้านแปดแสน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเลยคันนี้ถือว่าสวย ฟันยังเต็มมุ้งกี่ยังเต็มนะครับ แบบนี้ถ้าเป็นผมผมไม่เสริมเลยเอาไปใช้เลย นะครับ สภาพขึ้น จากท่าเรือกับสภาพที่ผมให้ดูไปตอนนั้นก็คือ บิวใหม่ไปแล้วนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปอีก นะครับไม่เยอะ ไม่แตกต่าง โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลิฟสายมันครับเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะรถขุดนำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครรถตักรถบดนะครับหรือว่าเกรดเดอร์พวกนี้ นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ